โอ้รอกว่าเก่า
อืม
อุ้ย เป็นไงพ่อเพชร
ครับ
ฝันดีครับวะ
เอ่อ กำลังกำลังสิบอก
อ่า
กำลังสิบอกตัวเลข อัน เด็กน้อย เด็กน้อยผู้ชายหลายคนอยู่ดอก มา หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
หิวเข่า
หิวข้าวมา ปรากฏว่า ผมก็ยืนอยู่ร้านนี่แหละ
ครับ
มาอยากกินข้าว ขอซื้อไก่ย่างจักบาทว่าซั่นก็เลยว่าก็เลย
โอ้เขาเขาขอเขาขอสิกอย่างพ่อเพชร
งานก็เลยว่าร้อยสามสิบบาท
อืม
อืมร้อยสามสิบบาทตำฮุงน้ำพร้อมเด้อจักบาทว่าซั่น วันนี้ก็เลยว่าสามสิบบาท ตำฮุงนั่น
เออ
เพิ่น เขาบอกว่าลดให้บ่ได้บ่ ลดให้แน่ หิวข้าวแห้งคือศูนย์แต่น้อว่าซั่น
นิดหน่อย
เงินเงินกับเงินกับบ่หลายนะมีเงินอยู่เศร้าสี่เศร้าห้าบาทหนึ่งว่าซั่น
นิดหน่อยอ่ะ
แม่น
ไอ้เหี้ย
มีเงินอยู่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าบาทซั่น อืม เงินเศร้าสี่เศร้าห้าบาทเอาลดก็ลดซั่นดอก
พ่อเพชรว่า
แม่นเอาเงินทอนมาพร้อมเด้อหกสิบเจ็ดบาท
ไอ้เหี้ย
เงินทอนมาพร้อมหกสิบเจ็ดบาท
เงินทอนมาพร้อมหกสิบเจ็ดบาท
แม่น
พ่อเพชรน่ะบอกกันนิดหน่อยบอก
บัวเด็กน้อยบอกบอกพ่อเพชร
โอ้นิดหน่อยบอกพ่อเพชรพี่น้อง
ครับ มันเลยเป็นเลขตัวเลขออกมาจังซี่